เข็ม เร็วขึ้นครับ
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห เฮ้ย
เอครับ
ครับ
นี่พาตัวเองไปจนถึงจุดทีมชาติไปเอาจริงเอาจังเนี้ยได้ยังไงคะ
ก็อย่างแรกเลยคือชอบก่อนครับ แล้วก็เรียนอยู่ก็มี
ค่ะ
YouTube YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เห็นเขามีเล่นกันในต่างประเทศเป็นนักกีฬาอาชีพ
ค่ะ
มีเงินเดือนให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า โอ
ก็ก็เป็นแรงบันดาลใจของเราเหมือนกัน
้
ทั้งที่แบบว่าเมืองไทยยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ ก็คือเอ้ยเราอยากจะเล่นแบบเนี้ยอยากจะเก่งแบบเขาอยากจะไปแข่งต่างประเทศเป็นระดับโลกเหมือนเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อแล้วไปแข่งเป็นไงบ้างคะ
ครับ โอเคครับก็ดีครับออกมาหลายครั้งครับเพิ่งจะได้แชมป์เมื่อปี สองพันสิบหก เนี่ยครับได้แชมป์โลกมาครับ
ฮะ
ฮะ
โอ้อีกแล้ว อีกแล้ว
ครับ
ทีมงานเล่นเราอีกแล้ว
<laughs>
ชอบคำว่าเออก็ก็ดีอะครับ เราก็นึกว่าเออคงได้ที่สองสามสี่
ครับผม
และที่นี่คือสนามทับช้างเพนบอลแอนด์บีบีไทยแลนด์ครับขอบคุณมากครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำครับนี่คือหนึ่งในสนามมาตรฐานที่ดีที่สุดของเมืองไทยนะครับเอ
ครับผมใช่ครับ
อุปกรณ์ป้องกันนะครับ นี่คือ อะไรครับ
ก็เป็นอุปกรณ์ safety ครับ
ครับ
ก็เป็นสนับมี safe ไหล่ของผมเองด้วย
ครับนี่ลูกนะครับ
อ่าครับ
นี่คือ magazine สำรองใช่ไหมครับใส่ลูก
ใช่ครับใช่ครับ
กฎความปลอดภัยคือต้องสวมหน้ากาก
ใช่ครับ
สนามสวยมากครับ และนี่คือภารกิจของเราครับ เรานำเป้าไปซ่อนอยู่ทั้งหมดห้าจุด ซึ่งเอจะมองไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหนบ้างครับ นี่ครับคือห้าจุดครับ ตรงนี้จะง่ายเกินไปครับเราเติมอุปสรรคครับ นี่คือฝ่ายตรงข้ามครับ เป็นฝ่ายป้องกันครับจะทำหน้าที่คอยสาดกระสุนใส่เอถ้าเอโดนแม้แต่เพียงหนึ่งนัดเกมจบเลยนะครับ ท่านคณะกรรมการครับโจทย์ของเราคือท้าทายเอครับมีเป้าห้าเป้าให้เอ ยิงเก็บให้ครบทั้งห้าเป้าภายในเวลาสองนาที
ครับ
และระหว่างการแข่งขันโดนกระสุนเพียงนัดเดียวเกมจบเลย
ครับ
เอเข้าใจกติกานะครับ
เข้าใจครับ
ทีมงานครับภาพมาได้เลยครับ เริ่มการแข่งขันครับเวลาเดินแล้วครับ นี่คือจำลองการแข่งขันจริงนะครับ โอ้โหนี่คือกระสุนครับ ฝ่ายป้องกันนี่คอยสาดกระสุนใส่เอครับ ฝ่ายเราโดนไม่ได้ฝ่ายเขาโดนไม่เป็นไรครับ
โอ้
ผ่านไปแล้วยี่สิบวินาทีนะครับยังไม่โดนครับ เป้ายังไม่โดนครับ เป้าครบห้าเป้าครับผ่านไปแล้วสามสิบวินาทีครับ
โห ไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียวนะนางบุกด้วยนะ
ชักปืนซ้ายด้วย
เอ๊ะครับมันยากไหมครับ
ยากมากครับ เพราะเราไม่รู้ด้วยว่าเป้ามันอยู่ตรงไหนนะ
โอ้โหนี่ไงนี่ไง
นั่นแหละครับเจอหนึ่งเป้าแล้วครับโดนหนึ่งเป้าครับเหลือสี่เป้าครับ ท่านผู้ชมครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับคือตอนนี้เนี่ยเออยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ
ค่ะ
แล้วข้างหน้าเอมีเป้าหนึ่งแต่ปัญหาคือว่าเป้าล่างขวาเนี่ยเอเขาเลยไปแล้ว
เลยไปแล้ว
เรามองไม่เห็น
นี่คือเราไม่เห็น
ไม่เห็นไงครับ
แล้วเวลาเกือบหนึ่งนาทีแล้วความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงครับ
แย่แล้ว
แย่แล้ว
แย่แล้วครับ
อันนี้ยากกว่าเวลาเราเล่นทั่วไปไหมครับ
ยากกว่ามากครับเพราะเราเล่นคนเดียวเราไม่มีใครบอกเลยว่ามันอยู่ตรงไหนปกติเราเล่นกันเป็นทีมเราจะสปอตบอกกันตลอดว่า คู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่แทบจะเป็นไปไม่ได้
และที่สำคัญนะครับฝ่ายป้องกันเนี่ยเขายิงโดนเราเกมจบเลยแต่เรายิงโดนเขาไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ลำพังป้องกันตัวก็ยากแล้วยังต้องมาหาเป้านี่อีก
เออทำไม
เป้าไม่ได้ใหญ่ด้วยเป้า
อุ้ย
และที่สำคัญครับเวลาเหลือหนึ่งนาทีสิบเอ็ดวินาทีครับเกมต่อเลยครับ
เล็ก
ตอนนี้ยังเหลือสี่เป้าอยู่ครับ เอ๊เห็นเป้าหมายที่เลยมาแล้วครับเหลือสามเป้าครับ ฝ่ายป้องกันนี่สาดกระสุนตลอดครับ ฝ่ายป้องกันเขาไม่รู้ว่าเป้าอยู่ไหนนะครับเอ๊เขาไม่รู้ครับ
โอ้ย
เหลือเวลาเหลือสี่สิบวินาทีครับเอาละครับเห็นแวบๆครับเอ๊ทำไงครับ โอ้โหนี่ยิงไกลมากครับยิงไกลมากโดนครับ
โอเค
เหลือสองเป้าครับเวลาเหลือสามสิบวินาทีครับและเหลือหนึ่งเป้าครับ
หาไม่เจออยู่
โอ้ยแต่แล้วยี่สิบเจ็ดวิ
เหลือหนึ่งเป้าครับ อีกเป้าเดียวครับ เหลือยี่สิบวิครับอยู่ข้างหลังเอครับเอยังไม่เห็นครับ
เฮ้ย
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
อยู่งั้นไง
ยังบังอยู่ครับเหลือเวลาประมาณสิบเอ็ดวินาทีครับ
ซ้ายอยู่ซ้าย
อุ้ยทางนั้นก็ยิงจังขยันจังเลยอะ
เหลือเจ็ดวิครับ โอ้ยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
เหลือสี่วิเหลือสี่วิ
เหนื่อยครับ เหนื่อยมาก
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ